ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านมะม่วง หมู่ที่ 3 ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด กระทรวงมหาดไทยมีข้อสั่งการให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการขับเคลื่อนต่อยอด และขยายผลดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยบ้านมะม่วงยังมีเส้นทางที่สามารถพัฒนาให้มีการปลูกผักเต็มพื้นที่ตลอดเส้นทางได้ ดังนั้น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ่อไร่ ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้มีความสามารถในการบริหารจัดการและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนนั้น ได้ขอความร่วมมือกับผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย ร่วมกันบูรณาการ ขยายผลดำเนินการสร้างคลังอาหารให้กับชุมชนได้มีการปลูกผัก ผลไม้ พืชสมุนไพรตลอดทั้งสองข้างทางเพิ่มเติม เช่น ตะไคร้ พริก โหระพา กะเพรา มะกรูด มะนาว มะละกอ กระถิน ชะอม แค เป็นต้น โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เป็นการปลูกไม้ผล พืชผัก สมุนไพร ชนิดต่างๆ ในพื้นที่ริมถนนทั้งสองข้างทาง โดยเกิดจากความร่วมมือของคนในหมู่บ้าน ช่วยกันปลูกและดูแลรักษา เมื่อมีผลผลิตสามารถเก็บบริโภคร่วมกันได้ และยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ชุมชน เป็นการปลูกฝังให้คนในหมู่บ้านมีจิตสำนึกในการดูแลพื้นที่สาธารณะร่วมกัน สร้างพื้นที่สีเขียว อนุรักษ์และฟื้นฟูพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติในหมู่บ้าน
ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เฮ้